สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพบผู้ฟังในวันจันทร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2013 นี้กันเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมและคุณพีรพัฒน์วัฒนาภิรมย์กันอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับพีรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณทวีศักดิ์ครับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมีหยุดยาว4วัน
ครับ ครับ
สำหรับข้าราชการนะฮะ
ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งพนักงานและวิสาหกิจด้วยแต่ว่าเอกชนบางที่เขาก็ไม่หยุดนะคุณทวีศักดิ์
ครับก็แล้วแต่เขา
แล้วแต่เขานะฮะบางที่สอบถามให้ดีก่อนธนาคารหยุดหรือเปล่าหรือว่าหยุดกี่วันอะไรยังไงเผื่อถ้าจะทำธุรกิจว่ามีธุระปะปังอะไรจะได้กะระยะเวลาถูกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ย19 20นี่รู้สึกว่าทางด่วนจะไม่เก็บค่าผ่านทางนะ
อ๋อ อ๋อส่งเสริมการท่องเที่ยว
สาย 9สาย7 โอ้โหมันไม่ใช่เก็บไม่ไหวคุณวิศักดิ์
ให้เดินทางกัน อ๋อครับ
รถมันแน่น
รถเป็นแดน
แน่นมากจนแบบมันไม่ใช่ติดแค่และติดวงแหวนเนี่ยไม่ใช่แค่100-200
ครับ
เมตรนะฮะ
ครับ
ถ้าติดนี่คือเป็นกิโลกิโลนะ
โอ้ครับเก็บกันไม่ไหว
<laughs> สงสารเจ้าหน้าที่ด้วยนะที่สำคัญคือว่าถ้าการจราจรติดขัดเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อเรื่องของปริมาณน้ำมันที่บริโภคกันเพราะมันเยอะมากอะ
ครับ อ่า
เยอะมากจนคณะรัฐมนตรีเห็นว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ให้ กรมทางหลวงใช่ไหมครับ2เส้นทางนี้สาย9สาย7ของกรมทางหลวงเขา งดเก็บค่าผ่านทางไปเลยดีกว่านะฮะแต่ว่าท่านผู้ฟังก็อย่าลืมคือคนที่เดินทางประจำอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกคุณทวีศักดิ์ผมไม่ห่วงตรงนั้นแต่คนที่ไม่ค่อยได้ไปเนี่ยเราไม่รู้ไง
ครับ ครับ อ๋อแล้วหลงเข้าไป
ไม่รู้หลงเข้าไปนะฮะเรียกได้กันหรือยังนะครับอ่ะ
ครับ ครับ
วันนี้วันจันทร์ครับ
แจ้งให้ทราบกันนะครับว่าธนาคารออมสินครับได้มีการจัดกิจกรรมเด็กดีมีวินัยได้ลุ้นโชคนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุระหว่าง 7-15 ปี เปิดบัญชีเงินฝากเผื่อเรียก Youth Saving นะครับขั้นต่ำ100 บาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2013 นี้นะครับถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับและก็ฝากเงินต่อเนื่องนะครับทุกเดือนเลยนะครับ50 บาทขึ้นไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2564 จะได้รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดนะครับอยู่ที่ร้อยละ 0.5 ต่อปีและได้รับสิทธิ์ลุ้นของรางวัลมูลค่า 10,000 บาทด้วยนะครับโดยธนาคารก็กำหนดจับรางวัลในวันที่ 30 กันยายน 2564 ครับ ส่วนทั้งสองช่วงของรายการวันนี้นะครับช่วงแรกเจาะเศรษฐกิจก็ไม่ได้คุยกันนะครับเรื่องของวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศในกลุ่ม BRICS BRICS นะครับค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับจะคุยเรื่องนี้กับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชารองประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยในช่วงแรกของรายการวันนี้นะครับ ส่วนในช่วงที่2ครับช่วงทำมาหากินวันนี้จะมาวิเคราะห์กันนะครับโอกาสของ SME ของไทยในการเข้าไปแข่งขันหรือว่าไปเจาะตลาดของกลุ่มขนมขบเคี้ยวนะครับในอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกับดร.ศิวัฒน์เหลืองสมบูรณ์รองกรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับหรือว่า K-Research นะครับในช่วงที่2ของรายการวันนี้ครับเป็น2ช่วงของรายการในวันนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับผู้โชคดีครับมาจากจังหวัดนนทบุรีครับคุณชัดชัยแจ่มจันทร์ วันนี้ทางรายการจัดเตรียมกระปุกออมสินครับเป็นแบบต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังที่ส่ง SMS มาตอบคำถามที่ 1075 4221075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาได้เลยนะครับทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามจะมาจากข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับ ข้อมูลคือธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2563 Best Retail Bank of the Years 2020 ซึ่งเป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ เป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่ 5 แล้วจำเลข 5 ไว้นะครับ ติดต่อกันเป็นปีที่ 5 แล้ว คำถามครับ ธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2563 ซึ่งเป็นการครองตำแหน่ง ถามว่าเป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ ถามว่าเป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ ส่งคำตอบทาง SMS ครับที่ 422 1075 422 1075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับ พิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับทางรายการใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาวันนี้ผู้ตอบถูกเพียงท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีเพียงคนเดียวสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไปส่วนการชมหลังกับรายการเพิ่มช่องทางรับชมไว้หลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับและก็รับฟังรับชมไว้หลังก็ได้และที่พิเศษผู้ชมผู้ฟังรับชมฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนใครกดไลค์กดแชร์รายการของเรามากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องราวของวิกฤตโควิดทำให้เศรษฐกิจของกลุ่ม BRICS มีปัญหานะครับ BRICS ก็ประกอบไปด้วยบราซิลรัสเซีย อินเดียนะครับจีนแล้วก็เซาท์แอฟริกาเดี๋ยวไปคุยกับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยอยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณวิศิษฐ์ครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์คุณทวีศักดิ์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับแบบผมมานั่งบวกตัวเลขเล่นๆนะคุณวิศิษฐ์ครับ209สำหรับบราซิลรัสเซีย143ทั้งหมดหน่วยเป็นล้านนะฮะคน
ใช่ใช่ครับ
<laughs> อินเดีย 1,400 ล้านจีน 4,400 ล้านแล้วเซาท์แอฟริกาอีกโอ้โหปาเข้าไปเกือบค่อนโลกนะฮะเนี่ยคุณวิศิษฐ์ฮะ
กรอบนี้เป็นกรอบที่ถ้าเรานึกง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเรื่องปริมาณของประชากรเนี่ยเป็นตัวนำเลยเป็นตัวที่แบบน่าสนใจเลยครับ
โอ้โห กับ นำเลยใช่ไหมฮะ นั่นเดี๋ยวแล้วพอเศรษฐกิจมีปัญหาปุ๊บเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคุณวิศิษฐ์ฮะ
ก็ GDP หวบ
ฮวบเลยฮะของโลกเลยนะ
ก็ ครับครับก็จริงๆแล้ว ประเทศที่ประชากรมากเนี่ยมีทั้งประเทศที่เศรษฐกิจเขาพุ่งไปข้างหน้ามาตลอดก็มีหรือบางประเทศก็
ครับ ครับ
มีก่อนหน้านี้มาติดลบมาก็มีนะครับด้วยสาเหตุต่างๆกันไปนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอเจอโควิดทุกคนเจออาการกันหมดเซหมดเลยนะครับ
ฮะ ไปหมดเลย
ครับแต่ว่ายังไงก็ตาม
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของภาพการรวมกลุ่มนะครับ อย่างที่ เมื่อสักครู่คุณวิพัฒน์เกริ่นไปนะครับ
ครับ
เอาว่าประเทศ เดิมทีเนี่ยมี4ประเทศที่เขาตกลงกันก่อนนะครับมีบราซิลมีรัสเซียมีอินเดียมีจีนนะ
ฮะ ไม่มี SA
เขาสนใจจะร่วมตอนนั้นยังไม่มีอันอื่นตอนแรกเลยนะฮะก็พยายามก็นั่นแหละรวมเพื่อทั้งเรื่องฐานอำนาจรักษาผลประโยชน์ตัวเองในเวทีโลกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลาไปเจรจากับกลุ่มกรอบอื่นกลุ่มอื่นก็จะได้มี
ครับ อืม
power มากขึ้นด้วยนะครับรวมทั้งของเขาเองเนี่ยการค้าขายระหว่างกันเองเนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจการเงินด้านสาธารณสุข
ครับ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ความมั่นคงรวมถึงด้านธุรกิจต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นกรอบที่เขาพยายามคิดตั้งแต่แรกไว้ก่อนนะครับแล้วตอนหลังก็มีไปดึงเอาแอฟริกาใต้เข้ามาร่วมด้วยนะครับ
อืม
เลยกลายเป็นBRIC BRIC แล้วมี S ต่อท้าย
เติม S อืมครับ
เอาแอฟริกาครับผมอันนี้เป็นที่มานะฮะแล้วก็นั่นแหละนะครับจุดเด่นประชากรเลยนะครับ
อืมครับนี่ถ้าไม่เป็นโควิดจะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยครับกลุ่มนี้
ถ้าไม่
เขาคงจะโอ้โหอำนาจต่อรองสูงนะฮะพูดถึงว่า
ก็ ใช่ก็ถือว่า
อืม
เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีอำนาจต่อรองสูงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสมมุติเขาจะค้าขายกับกลุ่มประเทศใดอะไรเงี้ยนะแล้วมาคุยกันเป็นกรอบใหญ่นะครับก็จะมี
ครับ ครับ
power มากกว่าที่แบบแต่ละประเทศมาคุยมาเจรจานะ
อ๋อใช่
ปัจจุบันเนี่ยหลีกไม่พ้นจริงๆเรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างประเทศที่ มีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่า
ครับ
ถ้าไม่เจรจาเลยเกิดอะไรขึ้นก็ขายอะไรใครไม่ได้นะครับเพราะว่า
แพงมาก
ภาษีสูงๆเนี่ยมันไม่มีทางเข้าอยู่แล้ว
ไม่มีทางอืม
เพราะฉะนั้นไอ้ปัจจุบันคำว่า market access หรือการเข้าถึงตลาดเนี่ย
ครับ
เริ่มจากตัวนี้เลยมันเริ่ม
อืม
เจรจาระหว่างประเทศเลยนะไม่ใช่ว่าการเข้าถึงตลาดนี้เราเป็นผู้ประกอบการอยู่ดีๆเราบอกว่าโอ้ยเราแน่มากเลยเราจะเข้าถึงตลาดได้มันเข้าได้เลยเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าไม่มีกรอบการเจรจาเหล่านี้ไว้ก่อนนะครับแล้วไอ้กรอบเจรจาเหล่านี้
ฮะ ครับ
มันยังโยงไปถึงเรื่องของความเชื่อมั่นของ นักลงทุนต่างชาติที่อยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศนั้นๆด้วย
ครับ
ว่าคุณแข็งแรงพอไหมคุณสามารถที่จะไปต่อรองกับประเทศไหนได้ไหมหรือว่ามีทำการค้ากับ หลากหลายประเทศได้ในฐานภาษีที่ต่ำอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เวลานักลงทุนตอนนี้เขามองว่า
ครับ
มาลงทุนในประเทศไหนเราจะได้เรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าไม่ใช่มาลงทุน
อืม
น้อยมากที่แบบมาลงทุนเพื่อ ทำเพื่อฐานตลาดในประเทศนั้นๆเท่านั้นเองอะไรครับ
อ๋อครับ
เขาก็ต้องคาดหวังว่าอยู่ในกลุ่มประเทศเหล่านี้ปุ๊บเนี่ย มีข้อตกลงกับใครบ้าง
อืม
ที่จะกระจายสินค้าไปเพิ่มได้ เท่ากับว่าเขาก็มี การเตรียม เป้าหมายการตลาดเนี่ยกว้างขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้นี่ก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เขามองกันนะครับ
ครับอันนี้ถือเป็น ไอความได้เปรียบใช่ไหมฮะของนักลงทุนทั้งหลายว่าเอาละสมมติเราอาจจะลงทุนในประเทศเราเองเนี่ยแล้วไปเจอปัญหากำแพงภาษีบ้างโดนกีดกันบ้างหรือว่าเป็นประเทศที่ดูแล้วร่ำรวยมากขึ้นสิทธิพิเศษอะไรต่างๆนานามันก็ลดหายไปบ้างอะไรบ้างเนี่ยนักลงทุนเขาอาจจะเปลี่ยนหันไปลงในกลุ่มประเทศที่มี มีข้อตกลงมีความร่วมมือซึ่งกันและกันอยู่มันจะได้ทำให้ต้นทุนเขาต่ำลงอย่างนี้ไหมฮะ
ใช่ครับก็
อ๋อ
เราสามารถ ประมาณว่ามั่นใจได้ว่า
ฮะ
ผลิตแล้วเราสามารถผลิตปริมาณมากกว่าเดิมเพื่อให้ต้นทุนที่ต่ำลงโดยที่มีตลาดต่างๆรองรับมากขึ้น
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศที่ไปลงทุน นั้นๆประเทศเดียวเนี่ยนะครับก็อาจจะสมมติมาลงทุนในไทยมีประชากร60กว่าล้านคน ขายของ สมมุติว่ากินสัดส่วน 1% นะครับ
อ่าครับ
600,000 คนเงี้ยกับการที่ ไปเพิ่ม อีก30ประเทศ40ประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นมุมมองที่กว้างกว่าเยอะและมีโอกาสที่
กว้างกว่าเยอะอืม
เวลาผลิตสินค้าเนี่ยไอ้ economy of scale ยังสำคัญ
ต้นทุนต่ำ
มากๆ
อืม
ครับก็ยิ่งผลิตจำนวนชิ้นเยอะต้นทุนก็ต่ำลงแล้วก็สามารถไปแข่งขันด้านราคากับประเทศต่างๆที่ผลิตสินค้าเดียวกันได้ด้วยนะครับ
ครับ อืมครับแม้แต่
อันนี้ยังเป็น แง่มุมที่สำคัญ
ฮะดูรายชื่อของประเทศที่มีปัญหานี่ก็หนักๆทั้งเลยฮะเจอโควิดเข้าไปเนี่ยจีนนี่เปิดศักราชมาก่อนเลยในกลุ่ม BRICS นะฮะคุณพิเศษนะ
ครับ
จีนเปิดศักราชมาตามมาด้วยบราซิลตามมาด้วยอินเดียรัสเซียนี่ยังพอถูถ่ายได้แอฟริกาใต้ก็ไม่เท่าไหร่โอ้โหนี่มันหนักเลยไหมฮะอย่างนี้
ใช่ใช่ ก็คงต้องรอการฟื้นตัวแต่ว่าที่ฟื้นตัวเร็วสุดน่าจะเป็นจีนนี่แหละครับว่าเพราะว่าด้วยความที่เขาเจอปัญหาก่อน
กับ กับ
และวิธีแก้ปัญหาเขาค่อนข้างเฉียบขาด
อืม
แก้ได้แบบเรียกว่ารัฐบาลสั่งทุกคนทำตามได้หมดเลยนิ่งๆนะครับ
ฮะ
ซึ่งอันนี้ถ้าในเชิงของเรื่องการแพร่ระบาดเนี่ย
กับ
ทำได้แบบนี้
กับ
มันล็อกได้เร็ว นะ
นักลงทุนก็คิดยังไงกับวิธีการของจีน
จริงๆถ้าในเชิงของการควบคุมแพร่ระบาด จนถึงตอนนี้ไม่มีใคร กล่าวหาอะไรจีนนะครับ
ไม่ติดใจเลยใช่ไหมฮะ
ว่า ไม่ติดใจเพราะว่าก็ในเมื่อมันแพร่ระบาด
อืม กับ
ทำยังไงที่จะบล็อกได้เร็วนะครับอันนี้ก็คือเขาทำได้จริงนะครับเพราะสั่งได้
กับกับ
นะประเทศอื่นอาจจะสั่งได้บ้างไม่ได้บ้างหรือบางประเทศสั่งไม่ได้เลยนะครับ
กับ
ก็ยิ่งทำให้เรียกว่าการแพร่ระบาดมีรอบ2รอบ3 second wave อะไรพวกนี้ที่กลายเป็นว่าล็อกดาวน์ ทีเดียวไม่จบอาจจะต้องล็อกดาวน์2 ที3ทีไอ้ยิ่งล็อกดาวน์มากๆเนี่ยไอ้การฟื้นตัวมันยิ่งยากฮะคุณปิ๊ก
ฮะ ในมุมมองนักลงทุนนี่เขามั่นใจไหมถ้าเกิดมันล็อกดาวน์บ่อยๆเข้าเนี่ยเอ๊ะจะทำอะไรมันก็
ไม่
ไม่เลยฮะ
มันยาก มันเอาว่า พอมีข่าวแค่ล็อกดาวน์นะครับ
ครับ
ตลาดหุ้นตอบรับ
อ๋อใช่
ก่อนเลย
มันไม่นิ่งอะนะฮะฟังดูแล้ว
นะ ไม่ก็คือมันมีความกังวลว่า
อืม ครับ
พอล็อกดาวน์หนึ่งจะผลิตสินค้าตัวที่เขาไปลงทุนได้ไหมสองเอาแล้วการกระจายสินค้ามันจะเอารถส่งไปทางนู้นทางนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับติดขัดนู่นติดขัดนี่ไหมเพราะก่อนหน้านี้มันมีประวัติให้เห็นว่า
ฮะ
บางประเทศล็อกดาวน์เนี่ยโดยที่ ใช้คำสั่งเดียวเนี่ยกลายเป็นว่าแม้กระทั่งรถขนส่งสินค้าก็ส่งไม่ได้หรือแม้กระทั่ง
อืม
บางประเทศเนี่ยบอกล็อกดาวน์ปุ๊บเจ้าหน้าที่ ทุกคนที่เป็นไม่ว่าของรัฐหรือเอกชนให้ทำงานที่บ้าน work from home
ครับ
เพราะถือว่ามีเทคโนโลยีดีแล้วปรากฏมันไม่ดีจริงสิ
เออ
สินค้าบางอย่าง เวลา
มันไม่ได้
เอา สินค้าจะไปลงเรือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ยืนคอยกำกับควบคุม
ไม่ได้ไม่ได้
เรายังไม่มีอะไรที่มันเป็น 4.0 5.0 ขนาดนั้นนะ
ครับ
ฮะแต่ประเทศอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่แบบ กลุ่มนี้น่าสนใจฮะ
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าการรวมกลุ่มเขาแล้วก็มีความเข้มแข็งมากขึ้นมันก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาใช้มาต่อรองกลุ่มประเทศอื่นได้
ครับ
เพราะเราเองอย่างที่เรา โอเคเราอาจจะยังไม่ได้เข้า CPTPP นะฮะที่เดิมทีที่เราอยากเข้าเพราะมีอเมริกามาแต่ตอนนี้
ครับ
การเมืองอเมริกาเปลี่ยนอีกแล้ว
ใช่
พอเปลี่ยนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ CPTPP ก็ได้นะ เขาอาจจะมาตั้งกรอบใหม่ก็ได้
ครับ
อะไรก็ตามที่ สหรัฐเองพยายาม ทำการค้ากับอาเซียนมากขึ้นมี พันธมิตรหรือว่าสัมพันธ์ที่ดีกับอาเซียนหรือเอเชียมากขึ้นเนี่ย
ครับ
โดย ต้องยกเว้นจีนนะหมายความว่า
อืม
กรอบอะไรที่เขาจะทำมาเนี่ยแน่นอนอาจจะต้องไม่มีจีนอยู่เพราะมันเป็นการถ่วงดุลอำนาจระหว่างกันในโลก
อืม
นะครับเพราะเนี่ยอย่างกลุ่ม BRICS เนี่ยชัดเจนว่า ก็ไม่มีอเมริกาแน่นอน
ครับ
ถูก เขาก็จะต้องเอากลุ่มเน้นที่มีประชากรเยอะเน้นที่ มีพื้นฐาน ของด้านการเมืองด้านอะไรที่มันใกล้เคียงกันอ่ะ
คล้ายๆกันอืม
กันมาคล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของการรวมตัวนะคุณเพียพัฒน์
ครับครับแหมฟังแล้วก็น่าสนใจกับจำนวนประชากรขนาดนี้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าโควิดมันเกิดค่อยๆจางไปหรือว่าเราสามารถรับมือกันได้ในระดับโลกเนี่ยนะฮะ ศักยภาพของกลุ่มนี้จะเป็นยังไงต่อคุณวิศิษฐ์
ครับ เนี่ยแหละมันเรื่องนี้เขาจะต้องมาพร้อมด้วยเทคโนโลยีซึ่งบังเอิญมีจีนอยู่ในนี้ด้วยนะก็เชื่อว่าจะเป็นการที่
ฮะ
ก้าวต่อไปข้างหน้าด้วย
ครับ
คนบวกเทคโนโลยี
อืม
คือ ในกลุ่มประเทศส่วนใหญ่ที่พัฒนาแล้วและแม้กระทั่งในอาเซียนแม้กระทั่งประเทศไทยเองด้วยเนี่ยอันที่เราขาดมากๆคือ ประชากรที่โอกาสเพิ่มมันช้าและมันยากละ
ครับ อืม
นะครับเอาว่าบ้านเราเองนี่60กว่าล้านคนมานานแล้วนะครับ
อ่ะพอแล้วฮะ
แล้วก็
<laughs> เดี๋ยวจะแน่นมาก
60 กว่าล้านคนนี่เป็นปัญหาคือ อยู่ในจะเป็นกลุ่มวัย
อยู่ในวัยทำงานน้อย
กลุ่มวัยทำงานเนี่ยน้อยแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยไอ้ตัวที่จะมาช่วยทำให้เศรษฐกิจหรือว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันยังเป็นไปได้เนี่ยมันก็คือเทคโนโลยีล้วนๆเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ
ก็ไม่ว่าสมมุติในเชิงการผลิตแน่นอนพวก robotic พวก automation ต่างๆมันต้องมาทดแทนคนให้ได้เยอะที่สุดที่จะต้องใช้กำลังคนเยอะๆนะฮะ
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้เรายังมีความคาดหวังไงว่า โอเคคนเราน้อยไม่เป็นไรประเทศเพื่อนบ้านเรามีคนเยอะแยะเขาอยากให้เราช่วยเอาคนของเขาเนี่ยมาทำงาน ไม่ต่างจากอินเดียที่เวลาต่อรองกับจีนเนี่ยคุณเอาคนของเราไปทำงานบ้างสิใช่ไหมเพราะว่าเขามีคนเยอะ
อ๋อ ครับ
อันเนี้ย
แต่จีนเขาก็เยอะอยู่แล้วนะ
ใน จีนเขาก็เยอะอยู่แล้วแต่จีนเขาอัพขึ้นไปขั้นมาเขาไปทำด้าน
ฮะ
เทคโนโลยีแต่ถ้าจีนจะแลกกับอินเดียก็คงจะต้องเป็นเรื่องของแรงงานนะครับ
อืมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ใน ความตกลงอีกยาวเพราะว่าเรื่องแม้กระทั่งอาเซบเราที่วันนี้จะมีการ
เพิ่งลงนามไปใช่ไหมอืม
ประกาศเปิดตัวครับก็อินเดียก็ยังไม่พร้อม
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่าเขาที่ไม่พร้อมนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่อยากร่วมนะแต่เขาติดปัญหาเรื่องที่ว่าพอถ้าเปิดทันทีปุ๊บเนี่ย
ครับ
สิ่งที่กังวลมากที่สุดสินค้าจีนทะลักเข้าไปในประเทศเขา
เออเขากังวลตรงนั้นใช่
เพราะว่าเขาเองยังปรับตัวไม่ทันนะครับคือการที่สินค้าประเทศใดจะทะลักเข้ามาในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันยังต้องมีเรื่องของการเตรียมการรองรับไว้พอสมควรไม่ว่าจะเป็นความเข้มแข็งความสามารถในการแข่งขันของ
ครับ
สินค้าประเภทนั้นๆในแต่ละประเทศที่จะเปิดระหว่างกันนะครับ แต่ถ้าไม่ทำเลยเขาก็ไม่ได้ปิดประตูตายว่าไม่ทำเลยนะเพราะว่าอนาคตยังไงถ้าเขา มีการพัฒนาประเทศเขาขึ้นไประดับหนึ่งเนี่ย และเขาพร้อมที่จะค้ากับโลกเนี่ยโอ้โหประชากรขนาดนี้
อืม
งานที่เพิ่มขึ้นมาอีกขนาดไหนเนี่ย
มหาศาลเลย
แล้วเขาจะเอาไปขายใครเขาจะต้องมีกรอบการค้าแน่นอนนะครับอันนี้นี่เป็นเรื่องที่เรามองอนาคตไว้ครับ
ครับ อืมแต่อันนี้จะไม่รวมปัจจัยการเมืองนะฮะคุณวิศิษฐ์ฮะ
ถูกต้องครับการเมืองก็ต้องอยู่ที่ว่าจากนี้ไปจะเข้มข้นขึ้นในด้านเชิงไหนแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ย
ครับ
เอาว่าประเทศมหาอำนาจของโลกที่เพิ่งเลือกตั้งไปเนี่ยภาพมันจะเริ่มกลับมาย้อนกลับไปสัก5 ปี 10 ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ในเชิงการเมืองเนี่ย ก็ยังพูดคุยเจรจามีความเป็นพันธมิตรต่อกัน ในหลากหลายกลุ่มนะครับอาจจะเว้นไว้แค่บางประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ อ๋อ
หลากหลายกลุ่มนี่หมายความว่าพูดคุยกันดีคุณต้องอย่างนี้อย่างนี้นะก็คือ ให้ค้าขายกันได้นะแต่ ไอ้ข้อแม้มันจะไม่เหมือนกับช่วงของท่านทรัมป์ที่ผ่านมาที่ยิงตรงๆเลย
อืม
เราจะตัดภาษีคุณเราจะขึ้นภาษีคุณอะไรเงี้ยนะครับที่เป็นตัวที่อาจจะทำให้
ครับ
เกิดความคาดไม่ถึงขึ้นตลอดเวลานะแต่ว่าอันนี้ก็จะมาแบบสิ่งที่คาดถึงจะรู้เลยว่าค้าขายได้แต่คุณต้องมี1มี2มี3มี4
ครับ เออมีเงื่อนไข
มีเงื่อนไขต้องพัฒนาประเทศตัวเองขึ้นมาอย่างนี้คุณถึงค้าได้นะ
อืม ครับ
ไม่ปิดประตูว่าค้าไม่ได้แต่จะค้าได้คุณจะต้องมีตามที่เขาบอกอะไร
ฮะ อืมครับเอาแล้วอย่างนี้ประเทศไทยเราเนี่ยมีเข้ามาจีบเข้า BRICS บ้างไหมฮะคุณวิศิษฐ์ฮะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเอาว่าเราขอให้ หนึ่งกรอบ RCEP เนี่ยพอ ตอนนี้ยังไม่มีอินเดียแต่
ครับ
เป้าหมายก็คือต้องดึงอินเดียเข้ามาร่วมให้ได้นะครับอันนี้ก็
อืม
พอไม่มีอินเดียปุ๊บเนี่ยสัดส่วนการค้าตรงนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณสัก 30% ถ้ามีอินเดียเข้ามาโอ้โหมันจะครึ่งหนึ่งเลยของโลกนะฮะ
30% อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแล้วที่ทำให้เราโอเคยังมีทางออกของการผลิตสินค้าบ้านเรานะผลิตแล้วยังมีทางไปเยอะ แต่ว่านั่นแหละกรอบ CPTPP ถึงแม้ไม่มีอเมริกาเนี่ยแต่ บังเอิญเรามีประเทศสำคัญสำคัญอยู่ในนั้นพอสมควร
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ญี่ปุ่นก็มาลงทุนในประเทศไทยไม่น้อยความคาดหวังของญี่ปุ่นคือเมื่อผลิตสินค้าในไทยแล้ว ควรจะต้องสามารถส่งไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบการค้าต่างๆเรียกว่า หลุดอะไรแต่ละอย่างไปเนี่ยมีผลทั้งนั้นอ่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าการที่เราจะไม่หลุดจากแต่ละอันเรามีความพร้อมแค่ไหนและไอ้ที่บอกว่าเราไม่พร้อมเนี่ย ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะว่าบางการเจรจาอย่างเวียดนามไปเจรจาในกรอบ CPTPP บางเรื่องเขาบอกว่า เขาจะพร้อมอีก20ปีแต่ขอเข้าก่อนนะ แต่ตกลงว่า20ปีเราจะทำให้ได้อะไรเงี้ยจริงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องการเจรจาทั้งนั้นเลยไม่ใช่ว่า
ครับ อืม
พอเราเข้าไปแล้วที่เรากลัวบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไปแล้วเราจะเสียเปรียบหรืออะไรเนี่ย แต่เราไม่ได้พูดถึงแง่มุมนี้ไงว่า
ฮะ
ถ้าเจรจาดีๆเรื่องที่มันละเอียดละเอียดอ่อนของบ้านเราเนี่ยไปอธิบายเขาฟังดีๆบอกไอ้นี้ขอยืดเวลานะ10ปี20ปีข้างหน้านะ เพราะ ยังไงก็ตามจากนี้
ก็เข้าใจกันได้นะพูดถึงว่า
ใช่ใช่ใช่จากนี้ไปอีก20ปีข้างหน้าเอาว่า
เออ ครับ
อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะ เปลี่ยนไปเร็วกว่าที่คาดด้วยซ้ำไป
ครับ
ที่จะบอกว่า20ปีเนี่ยบางทีเดี๋ยวไปเจอกรอบอื่นว่าอีก5ปีต้องทำให้ได้แล้วก็ได้ก็เป็นไปได้ถ้าเราถูกบีบมากๆนะครับคือ
อ๋อ
ปกติ การทำการค้าการทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามในเชิงเอกชนเนี่ยถ้าไม่ถูกแรงกดดันอะไรมามากๆเนี่ย มันไม่ค่อยเกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงแบบอย่างรวดเร็วนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าปล่อยไหลไปเรื่อยๆเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเราอยู่ที่เดิมแต่ว่าประเทศอื่นเขาถูกแรงกดดันให้ทำไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะวิ่งแซงเราไปเรื่อยๆอันนี้กลายเป็นว่าอีกหน่อยเรามาวิ่งตามก็วิ่งไม่ทันละ
ครับ อืม ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันขบคิดนะฮะทั้งประเทศ
ครับได้ครับเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันท่านผู้ฟังก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาเรียกอะไรนะครับภาคการเกษตรของเรานี่ถือเป็นหัวใจหลักเนี่ยต้องติดตามดูด้วยใช่ไหมฮะอย่างสินค้าบางชนิดที่มันจะไปสอดคล้องอย่างกรณีเข้ากลุ่ม BRICS เข้าใจว่าเรื่องอ้อยเรื่องอะไรพวกนี้จะเกี่ยวพันด้วยป่ะคุณวิศิษฐ์ฮะ
เกี่ยวพันแน่นอนครับเพราะมีประเทศ
<laughs> บราซิลอันดับหนึ่งนี่
เขาเก่งใช่ครับถูกต้องเกี่ยวข้องกันหมดเลย
น้ำตาลน้ำตาลจะมา
เนี่ย ใช่ทุกอย่างเนี่ยแปลว่าคิดง่ายๆเลยครับ
ฮะ
เราหยุดนิ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องพัฒนา
กับ
ตัวเองตลอดในทุก ทั้งเกษตรและอุตสาหกรรม
กับ
อันนี้เชิงเอกชนนะครับในเชิงรัฐก็ต้องมีเตรียมปรับเปลี่ยนด้วยเหมือนกันว่า
อืม
อันไหนที่มันเป็นกฎระเบียบที่ล้าหลังไปแล้วอันนี้ เราไม่สอดคล้องกับ ความเปลี่ยนแปลงของยุคปัจจุบันหรือยิ่งไปทำให้
กับ
เกิดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็
กับ
โลกเขาไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องปรับเปลี่ยนคู่ขนานกันไปด้วยฮะทั้งสองด้านถ้า
ฮะ กับ
เร่งและร่วมกันนะครับผมว่า อะไรอะไรมันก็จะดูง่ายขึ้นครับ
อืมครับได้ครับเอาละครับวันนี้เรากลัวแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณวิศิษฐ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับ
ขอบคุณครับคุณศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณวิศิษฐ์ ลิ้มลือชานะครับรองประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคุณวิศักดิ์เมื่อกี้ผมนั่งรวมตัวเลขเล่นประชากรเนี่ยปรากฏผมลืมไปประเทศหนึ่งคือเซาท์แอฟริกานะฮะ
ครับ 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 อ๋อนี่ขนาดลืม
ขนาดลืม
ครับ
3,152 ล้านตัวเลขกลมๆนะเพราะจริงๆยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอย่างจีนนี่รู้สึกจะ
ครับ ครับ
1,396 ล้าน
ครับ
อินเดีย 1,393 ล้าน ต่างกัน 3 ล้าน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็รัสเซีย143 ล้าน
ครับ
บราซิล209 ล้าน ใครเป็นนักฟุตบอลของบราซิลนี่รู้สุดยอดจริงๆนะ
อืม ครับ ครับ
เยอะมากเยอะมากเป็นกลุ่มใหญ่จริงๆนะครับรวมแล้วเนี่ยน่าจะตกประมาณเกือบๆ 3,500 ล้านนะคุณวิศักดิ์
โอ้ครับครับเกินครึ่งไปเยอะเลยครับเดี๋ยวช่วงต่อไปครับช่วงต่อมากินคุยกันนะครับเรื่องของการวิเคราะห์โอกาสของ SME ของไทย ในการเข้าไปแข่งขันหรือว่าเข้าถึงตลาดนะครับไปเจาะตลาดในกลุ่มขนมขบเคี้ยวในอินโดนีเซียจะเป็นอย่างไรได้คุยกับดร.ศิวัฒน์เหลืองสมบูรณ์รองกรรมการผู้จัดการศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับในช่วงที่2ของรายการในวันนี้ครับ
ครับ
กิจกรรมวันนี้ทางรายการมอบเป็นกระปุกออมสินนะครับเป็นแบบต่อยอดการออมครับจากธนาคารออมสิน2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังนะครับที่ตอบถามส่งมาทาง SMS ที่ 4221075 4221075 หรือทาง Facebook Live นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับคำถามมาจากข้อมูลดังนี้ข้อมูลคือธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2013 Best Retail Bank of the Year 2020 นะครับซึ่งเป็นการครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่ 5 แล้วนะครับ ครองตำแหน่งนี้ติดต่อกันมาเป็นปีที่ 5 แล้วจำเลข 5 ไว้นะครับคำถามครับ ธนาคารออมสินได้ครองตำแหน่งธนาคารเพื่อลูกค้ารายย่อยแห่งปี 2013 ซึ่งเป็นการครองตำแหน่ง ถามว่าเป็นการครองตำแหน่งนะครับติดต่อกันเป็นปีที่เท่าไหร่แล้ว ครองตำแหน่งติดต่อกันเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับส่งคำตอบทาง SMS กับที่ 4221075 4221075 หรือตอบผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะครับพิมพ์คำตอบแล้วก็ส่งมาทางเพจของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านทางรายการใช้คอมพิวเตอร์สุ่มอย่างผู้ตอบถูกขึ้นมาวันนี้ท่านเดียวเลยนะครับรับเป็นกระปุกออมสินต่อยอดการออมจากธนาคารออมสินครับ2รางวัลแก่ท่านผู้ฟังผู้โชคดีคนเดียวนะครับสุ่มตัวอย่างท่านใดขึ้นมาได้ทางรายการจะติดต่อกลับไป ส่วนครับช่วงหลังครับรายการเพิ่มช่องทางรับชมย้อนหลังทางช่องทางของ YouTube อีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ฟังพิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเข้าไปค้นหาดูนะครับแล้วก็รับฟังรับชมย้อนหลังกันได้และที่พิเศษผู้ชมผู้ฟังรับชมและฟังผ่านทาง Facebook ผู้ที่กดไลค์กดแชร์รายการของเราใครกดไลค์กดแชร์รายการของเราในแต่ละเดือนนะครับใครกดไลค์กดแชร์มากที่สุดทางรายการมีของขวัญพิเศษส่งมาอีกด้วยนะครับ และช่วงนี้เราพักการรายการกันสักครู่ครับ